อ่ะ
เอ้ย
นี่ฮะเรื่องนี้
เอาไปเลย <laughs> เฮ้ยตัวอะไรวะไอ้ที่หัวเป็นเลื่อยอะเหรอ
เลยล่ะ เขาก็ว่า
ลูลูสวีบิทเนีย
อ่า
ครับผมขนม ขนม
ขนม
ผมเก่ง ผมเก่ง ผมเก่ง
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บโอ้โหสวัสัดีน้าแมนสวัสดีน้าจูนครับผม
บ ครับผม
ใครนะใคร
นี่เป็นนี่คืออะไรเป่าแคนนะครับ
ใครน้ามึง ใครน้ามึง ใครน้ามึง
อ๋อเรียกนะไม่ได้ต้องเรียกพี่
เอ
อ่
เออเดี๋ยวไม่ได้
อ
า
ห้าพัน
<laughs>
วันนี้ฮะเวลาผมมาถ่ายคลิปกับน้านักพากย์เนี่ยต้องบอกว่าผมจะมาแกล้งเฮ้ย
อืมอืมบ้าบอแกล้ง
มาเล่นมาเล่นด้วย
เป็นคนเป็นคนแกล้งเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะโอ้โหน้าแมนไม่น่าพูดเลยเดี๋ยวน้าแมนกลัวซะก่อนอ่ะวันนี้ผมมีเกมมาให้น้าจูนกับน้าแมนเล่นครับ
ครับ
ก็คือเกมที่น้องๆชอบดูในช่องผมมาก
ครับ
นั่นก็คือเรียงหน้าแอนิเมะนี่นะครับ
ใครใครชอบ
น้องๆคนดูชอบ
น้องใคร
น้องๆ เอฟ ซี ช่องผม
เอฟ ซี ช่องมึง
ใช่ครับ
อ้าว กูไม่เกี่ยวดิ กูไปดิ
เอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ใจเย็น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 
อ่าอ่าอ่า
ใจเย็น แหมเดี๋ยวเราจะให้น้าแมนกับน้าจูนเนี่ย
ครับ
สลับกันเล่น
อ่า
ครับ
โดยการเรียงหน้าตัวละครก็เลือกตาจมูกปากครับ A B C
อ๋ออ่า
แล้วก็ลากเข้าไปใส่
อ่า
หน้าให้ถูกต้อง
อ่า
ว่าเป็นหน้าไหนเฮ้ยอย่าแอบมองก่อนอย่าแอบมองก่อนขี้โกงนี่เราอะ
อ่า
ผมไม่โกง
<laughs> น้าจูนอย่าขี้โกงนี่
ผมไม่โกง ผมดูอยู่อ่ะ ผมจะดูของผมอ่ะ มีอะไรไหม
เริ่มกันเลยดีกว่าฮะรูปแรกอ่ะเป็นรูปของพุทธาสักย
ครับผม ครับผม
อ่า
มุนี
ครับผม
อ่าที่พี่จูนก็เป็นคนพากย์ด้วย
ครับ
อ่ะมาดูกันนะครับว่าอันนั้นแม่จะช่วยก็ได้นะว่าหน้าเอ้ยน่าเลือกอะไรเอาเลือกอะไรพี่เลือกอะไร
ถ้าถ้าพลาดคงไม่ใช่คนนั้นแล้วล่ะ
ผมเลือกผมเลือกเนี้ย
<laughs> ถ้าพลาดคงไม่ใช่คนนั้นแล้ว
ตาตาเป็นบีอ่ะจมูกอะไรครับจมูกอะไรฮะ
จมูกฮะจมูกฮะ
จมูกอะไรครับ
จมูกเป็นลูกชมพู่
ไม่ใช่
ใบหูมันกระจับร้อน
อ่า
อ่ะผมจิ้มให้อ่าลากครับลากครับ
ๆอ่าเห็นไหม ผมลากฮะ ลากครับปึ๊บครับ
จมูกจมูกบี
อ่า
ปั๊บ อ่า
เอ้ยใช่หรือเปล่า
ครับผม
อ่ะปากครับปากครับอ่ะจิ้มทีละทีครับอ่ะปากนี่เหรอ
ใกล้เคียง
ไปฮะ มือดีกว่าฮะ
แน่ใจหรือเปล่าครับ
นี่
อ่าใช่หรือเปล่า
อ่
เฮ้ย
<laughs> ทำไมหน้ามันดูเป็นไง
า
ทำมันดูน่าเกลียดแล้วกัน ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้วห้ามเปลี่ยน
อ้าวไม่ได้แล้วเนี่ย ใส่แม่งใส่
อ่ะก็เดี๋ยวขึ้นเฉลยให้ดูนะครับว่าพี่จูนทำถูกต้องหรือเปล่า
ครับ
อืม
พี่จูนคิดว่าอันไหนถูกบ้าง
ไม่มีถูกเลย
เฮ้ยมีถูกอันนึง
ตา
ฮะ
หรือจมูก จมูกไหม จมูก
ถูก
ฮะ
อืม
จริงๆแล้วเฉลยก็คือนี
ครับผม อ่
่
อ๋อเป็นรูป
อ่า
า
นี
อุมาหล่อซะอย่างนั้นล่ะคุณ
อ่าเดี๋ยวผม้ปิดนี้กัน
เออเอ๊ะ
อ่าจริงๆจะเป็นอันนี้ครับ
เออ อ๋อ
ตา A ปากไอ้จมูก B แล้วก็ปาก C
คือ
อ
อืม
ไปไป่คุ้นกับเวลาเขาชอบแลบ
า
อ่า
ลิ้น
ครับ
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็ผมก็คุ้นรูปนั้น
ชอบแลบลิ้นเสร็จเหมือนกันถ้าโดน
อ่ามันเป็น
อ้าว
มันเป็นการหลอกมันเป็นการหลอกอ่
อ๋
อ๋
า
อ
อ
อ่าต่อมาครับ
ครับ
กูไม่เล่นกับมึงละ
<laughs> อ่ะ
เฮ้ย
นี่ฮะเรื่องนี้
เอาไปเลย <laughs> ตัวอะไรวะ
เอาไปด้วยแหละยื่นมาเลยแหละ
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เรื่องนี้ยอดนิยมครับ
อ่าคุณคุณอยู่
สมัย
ยอดนิยม
เด็กๆสมัยนี้ชอบเรื่องนี้มากนั่นก็คือเชนซอแมน
อ
อ
อ๋
่า
่า
เราก็ว่า
อไอ้ที่หัวเป็นเลื่อยอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะมาดูกันนะฮะว่าน้าแมนจะเดาถูกหรือเปล่า
เรา
มันสนุกตรงไหนเรื่องนี้
สนุกครับสนุกสนุก
ถ้ากูไม่สนุกได้ไหม ถ้ากูไม่ได้พากย์กูบอกไม่สนุกเฉยๆงั้นดื้อๆอย่างนี้เลย กูไม่ได้พากย์
อ่ะตาเป็นอะไรดีครับน้าแมน อ่าจิ้มออกมาเป็นกรอบปุ๊บแล้วก็ลากไปเลยครับอ่าลากไปใส่ถูกไหม
อ่า ใช่เปล่าวะ ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่
อ่ะต่อไปฮะจมูกฮะ
จมูก ใช่อ่ะ มันมันไม่
อ๋อมันมันไม่บิดให้ใช่ไหมมันมันตรง
ใช่ครับไม่บิดให้
มันมาของมันเด๋อๆอย่างนี้เลยนะมันไม่ใช่นะ
โหดโหดร้ายจริงเลย
อ่ะแล้วทำไปแล้วด้วยซวยละ
เออ
อ่าปากกันไหนฮะน้าแมน
โอ้โห
เลวร้ายขนาดนี้แล้วนี่เนี่ย <laughs> เขาไม่ต้องเอาจริงแล้วล่ะ
น้าแมนคิดว่าปากกันไหนฮะ
โอ้พี่ ตั้งใจหน่อยดิ โหกัน อาจารย์คนเก่งก็จะมาฟ้องไหมเนี่ย เละหมดเลยเฮ้ย
อ่ะขึ้นเฉลยให้ดูครับ
ครับผม
จริงๆแล้วอันที่ถูกต้องนะครับ
อ่า
ก็คืออันนี้นี่เองอ่า
อ่า
พอจมูกผิดมันผิดทุกตัวมันอย่างอื่นจะไม่ได้แล้ว
ยังจะคิดว่ามันจะถูกเหรอจะลากจมูกเบ้อเร่อเท่อยังกับ
อ่ะต่อไปครับ
อ่าครับมาอีกแล้ว
ตัวละคร
ยังไม่หมด
อีกสองตัวเดี๋ยวผมให้ให้น้าทั้งสองช่วยช่วยกันแล้วกัน
ครับผม
ครับ
ครับผม
อ่ะแล้วเดี๋ยวผมเป็นคนลากให้อ่
อ่
ได้
า
า
อ่าอ่า
ผมเป็นคนลากให้ตัวละครต่อไปฮะ
โอ้โห
นี่ครับ
ขนม ขนม
ขนมนี่เขาบอก
คน
ขนมขนม
ขนมแล้วนะทุกคน
คนคนเขาเคยพากย์มาแล้วก็อย่างนั้นแหละ
ขนม
เออ
ขนมไอเดี๋ยวไอตัวเมื่อกี้ก็พากแล้วก็มันเละเหมือนกัน
อ่ะ
เออ
นะฮะลูลูสวีบิทเนีย
อ่า
ครับ
อ่าจากเรื่องโค้
อ่า
ผม
ดกีอัสนั่นเองให้น้าช่วยกันครับ
ครับผม ครับผม
ให้น้าช่วยกันว่า
เอาตาเอาตาตัวนี้ตาซีฮะตาซีฮะซี
ตาจะ ตาซี
ซีฮะซี
มั่นใจหรือเปล่าครับ
มึงเอาเหอะ ชักช้ากูท้องร้องหลายรอบแล้ว
ตาซีถูกหรือเปล่าอ่ะ
รู้รุ่นนี้ก็ตาสองสีหรือตาสีเดียว
เออ
ไอตอนที่เขาใช้เกียร์
อ๋อ
ตาถึงจะเป็นสองสี
อ่ะต่อไปจมูกครับ
จมูกฮะเอาพี่แม่บ้างทีฮะ
อ่าน้าแมนน้าแมนคิดว่าจมูกอันไหนครับ
เงาดูจากเงาหน้านะ เราว่า เงาไม่จำน่าจะน่าจะสี
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยได้ว่ะ
อ่ะต่อไปปากครับปาก
เอาซะแย่
เอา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 ล่างก่อนเอาล่าง
อันนี้เหรอครับปากซีเหรอ
อ่านี่นะอ่านิ่งนิ่งไป
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โหคือ
นี่คืออย่างที่สมอะที่เขาคุยจริงครับ
อ่า
ครับผม
ถูกต้องหมดเลย
เอ๊
เย้
ะ
ตะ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 เด็ดตะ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 เด็ด
โอ้โห
อ่าถูกต้องครับ
เออ
อันนี้ถือว่าถูกต้องหมดเลย
อ่า
ครับผม
แหมอุตส่าห์วางโกดูบายหลอกไว้ว่าเป็นแถวเดียวกันทั้งหมด
อ่า
ผมผมเก่งผมเก่ง ผมเก่งผมเก่ง
อ่ะรูปต่อไปครับ เป็นตัวละครที่ไม่ทายไม่ได้เลย
ไม่ถ่ายไม่ได้ด้วย
ครับผม
อืม นั่นก็คือลูฟี
อะโจ
โอ
่
้
อ่ะลูฟี่ครับ
ลูฟี่บีเวทเนีย
เราจะให้พากย์บทเป็นลูลูช อี
เฮ้ยพวกแก ฉันคือ ลูลูชวีบริทาเนีย ขอบัญชาให้พวกแกทั้งหมด จงตายซะ
ใช่ครับทุกคน นี่คือพี่ NEGI เอง ดูใต้หน้าม้านั่นดิครับ หัวอย่างล้าน ใครที่มีปัญหาหัวล้าน หัวเถิก ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับผมแล้วครับทุกคน ผมมันขึ้นแล้วครับ ให้ทุกคนดูนี่ นี่ เห็นไหมขึ้นแล้วครับทุกคน ถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะฮะ จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคนที่หัวล้านหัวเถิกมากนะทุกคน มันลึกเข้าไปถึงข้างในตรงนี้เลยนะทุกคน แล้วก็หลังจากที่ผมนะฮะได้ไปทำการปลูกผมนะครับที่ The Zip Clinic นะครับผม มันก็ขึ้นแล้วครับ หลังผ่านไปเพียง สาม เดือนเท่านั้นเองทุกคน เร็วมาก สาม เดือนเป็นอย่างนี้แล้วอะแล้วไม่ต้องโกนผมด้วยนะทุกคน ดูดิ มันขึ้นมาแบบนี้บางเส้นนี่ยาวแล้วนะ รอดูรีวิวคลิปเต็มได้เลยครับ ใครมีปัญหาแบบผมไปปรึกษาฟรีได้ที่ The Zip Clinic ครับลูฟี
โจ
โอ
่
้
อ่าลูฟี่ครับ
ลูฟี่บีเวทเนีย
ไม่ใช่
เฮ้ยอ่ะ
ลูฟี่
มันรู้รู้ไม่แก้ล่ะเออปะโถผมให้พี่แมนก่อน
มังกี้ดีลูฟี่ อ่าน้าแมนเอาตาอะไรครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปก่อนละ
ว่าเอ
ตาเอ ไอ้จมูก จมูก
แม่งยากว่ะ อ่ะตรงนี้
จมูกอันไหน
อันบน
อันบนโอเค
อ่ะ
ตึ๊บเฮ้ย ได้อยู่นะ
ไม่รู้
แต่ลูฟี่เวลายิ้ม
ปาก
เวลายิ้มของลูฟี่
พี่พี่ดีๆนะดีๆนะปากแม่ง เดี๋ยวมันล้นออกคางอีกนะ
ปากอันไหนดีครับน้าแมน
หรือว่าอันสี่ ลูฟี่น่ายิ้มอันนี้
อ่าไอ้นี่รีบเลยมันแสดงว่าไม่ใช่นะถ้ามันรีบอะมันแสดงว่าไม่ใช่
ใหญ่ใหญ่ไปอีก
ถ้าถ้าใช่มันจะ ถ้าใช่เนี่ยมันจะแบบอ่ะจริงเหรอจริงเหรออยู่นี่แหละไอ้ตัวเนี้ย
อ่ะเฉลย
โอ้
อ่
เฉลย
ผมผมว่าปากอันนี้ผมว่าปากอันนี้
า อ่า
อ่ะพี่จูนคิดว่าปากบี
ไอ้ไอ้อันไหนผมว่าปากปากอันนี้ปากนี้ดีกว่า
อ่ะ
ปาก เอ เหรอ
เออปากเอเปล่าวะเออปากเอไหม
น่าจะน่าน่า
อ่ะเดี๋ยวลองดู
อ่าลองลองลอง
จะลงกว่า
อ่ะลองดูนะ
ลองอ่า
น่าจะลงกว่า
ลองดูลอง
น่าจะลง
อ่าเพราะว่าอันนี้มัน ก็ดูเข้านะแต่ไม่รู้ถูกเปล่า
<laughs>
หรือว่าจริงๆแล้วจะเป็นอันนี้จะเป็นอันนี้
ไม่แต่สวยอันนี้อันนี้สวย
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนทุกอันเลยอ่ะ
อ้าวก็ต้องร้องนี่
ก็ลองเออ
ซื้อกางเกงในมึงลองไหม ไม่ใช่อันนี้แหละถูกแล้ว
อันเอถูกแล้ว
เอถูกแล้วเอถูกแล้ว
เอถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อันนี้คือสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ถูกท้ายแล้วพอแล้ว
อ๋อสุดท้ายพอแล้วนะ
อ่าไม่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 เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว
เฉลยครับมาดูเฉลย
ครับ
โอ้ย
เพราะจำจำในนั้นนะว่าวิธีวิธีวาดปากของลูฟี่จะไม่เหมือนคนอื่น
โอ้ยทำไมมันแล้วทำไม
ถูก อย่างเดียวครับ คือถูกตาอย่างเดียว
โอ้ โอ้เละเลยอ่ะ
จริงๆปากจริงๆปากซีถูกแล้ว
เฮียโอดามาต่อยกันมา ไอโอดารุ่นเดียวกันนะเราอ่ะเรา
<laughs> จริงเหรอพี่เรื่องเดียวกันเหรอ
ต่อย เอ้า โอดาจะอ่อนกว่าด้วยมั้ย
น่า
อ่อนกว่าด้วยมั้ย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะมีอะไรว่าให้ตัวให้เราดูอีกเยอะ
ฮะ อ๋อครับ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 โทษครับโทษครับอาจารย์ครับ
อ่ะ อ่ะใครคนน้องๆคนดูที่ดูอยู่นะ
นะ
ครับ
ครับใครทายถูกบ้างนะครับก็
อา
อ่า
คอมเมนต์เข้ามาอ่ะ
ครับผม
ครับ
ห้ามโกงนะ
อ
ห้ามโกงห้าม
อ่า
า
โกง
อ่า
นะฮะก็สี่รูปนี้สนุกไหมฮะ
อา เพลินก็เพลินอยู่นะ
ไม่สน
ก็เพลินอยู่
เพลินดีเพลินดีเพลินดีครับแล้วแล้วเราไปไปหาเล่นได้ไง
อืม คือผมก็อยากเขียนโปรแกรมเขียนเกมนี้ขึ้นมาให้เด็กๆเล่นเพราะเด็กๆเขาอยากหลายๆคนเนี่ยเขาก็
อ๋อ
อา
อยากเล่น
อ่า
ว่ามันเล่นยังไงแต่
อา
อ่าอ่า
จริงๆคือผมทำใน Photoshop จริงๆอยากทำเป็นเกมเหมือนกันแต่เขียน
นะ
อา
โปรแกรมไม่เป็น
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะถ้าก็ถ้าใครเขียนโปรแกรมเป็นอยากจะแบบเอ้ยเออมาทำแจกน้องๆเอาไป
ครับ
อะฮะ
เล่นก็คอมเมนต์บอกกันได้
อ๋อ
ครับ
หรือติดต่อกันเข้ามาได้
ได้
โอ้วันนี้ก็
อ๋อแล้วเดี๋ยวนะ
นะฮะ
ครับ
ปก ปกติเขาเล่นกันอยู่แล้วใช่ไหม?
ใช่ผมจะทำในช่องจะเป็นทายเงาทายเงาทายดาบทายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วก็จะมีทายเสียงนักพากย์ด้วย
ไทยแต่มันมัน มันทายเยอะไปหมดเลยไอ้เนี่ย
ตอนแรกจะเอาเสียงนักพากย์มาให้นานาสองคนทายแต่ว่าคิดว่านานาน่าจะเจนอยู่แล้วในเรื่องของเสียงตรงนี้
อย่าอย่าเฮ้ยไม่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 เจนนะเพราะว่า
เอาเหรอ
เออ เพราะปัน
เอ้าเพราะว่าตอนนี้นักพากย์มันเยอะมาก
ใช่ แล้วบางท่านเรา
รุ่น
อืม
บางท่านยิ่งเราไม่เคยดูเสียงเขาหมด
รุ่นใหม่ๆนี่
ทุกคนไม่ยิน
มานั่งฟังนะเสียงใครวะอย่างเงี้ยเออ
เออ
ก็อาจจะเอาเป็นรุ่นปรมาจารย์มาให้ทาย
โอ้อันนั้นไม่มีพลาดบอกเลยไม่มีพลาดไม่มีพลาดไม่มี
อ่านะครับก็อันนี้แหละก็คือกลัวมันจะแบบ เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปไงก็เลยเอาอันนี้เอาที่ไม่เคยเล่นดีกว่ามาเล่น
อ๋อ อา
อ่ะเดี๋ยวไว้รอบหน้านะฮะอยากให้พี่ NEGI นะฮะเอาเกมอะไรมาแกล้งนะนะเอ้ยไม่ใช่เอามาให้นานาเล่นนะครับเป็นเกี่ยวกับอนิเมะเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ครับ เออ ครับ ครับ
นานาได้พากย์
ลับสมองกัน
อ่า
ลับสมองกัน
ใช
ไอ้ไอ้เดี๋ยว่ก่อนนะทามิยาคุณยังไม่ได้ต่อเล่นกับผม
เออยังไม่ได้ต่อเลยนะเป็นปีแล้วนะ
เป็นปีแล้วนะ นี่แม่ง แมวเยี่ยวจนจะผูกหมดแล้วเนี่ยแมวเยี่ยวรถจนจะผูกหมดแล้ว
หาไว้ทำอะไรต่อเสียเร็ว ๆ
โอ้กล่องนี่ชุ่มไปนะไปด้วยเยี่ยวเยี่ยวแมวเฮ้ย
อ่ะนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะจูขอบคุณน้าแมนมากๆนะ
ครับยินดียินดีครับ
ครับยินดีคร
ครับ
ยินดีครับยินดีครั
ั
ที่มา
บ
บ
ร่วมสนุกการเล่น
ครับผม
ครับ
เกมเรียงหน้าอนิเมะก็ไว้ในคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรที่เราเอามาให้นานาเล่นกันนะฮะ
ใช่ ครับผม
ครับ
มันมีด้วยเหรอสาระอ่าอ่าจ้ะ
ก็กดติดตามไว้ด้วยนะกันนะฮะรอติดตามชมกันไว้ทั้งช่อง
ครับ ครับผม ครับผม
Easy June นะครับช่อง
ครับผม
NEGI นะครับแล้วก็ช่อง Power Up Max นะครับผมฝากติดตามทุกช่องเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีคร
ครับติดตาม
สวัสดีคร
ติดัตามครับสวัสดีคัรับสวัสดี
บ
บสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับครับครับอย่าลืมครับติดตามกันนะช่อง
<chuckles>
นะ
เนี่ยต้องตัดทิ้งอีกแล้ว
<laughs>